ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกันอีกแล้วค่ะ ค่ะวันนี้ปาพามาชมอโกนิมาตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งในอโกนิมานะคะ ตัวนี้มีชื่อเรียกย่อยว่าเพชรน้ำหนึ่งนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะบาจะชอบมากเป็นพิเศษเลยนะคะ ชอบในความที่ใบเขาเป็นขาวเขียวอย่างนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ฟอร์มเขาเป็นพุ่มขึ้นมาแบบนี้สวยมากเวลาที่เขาแตกหน่อออกมาแล้วได้พุ่มเต็มที่แบบนี้นะคะ คือสวยมากกระถางนี้คือกระถาง 11 นิ้วนะคะ ปลาหักจากกิ่งต้นแม่มานะคะ ต้นเดิมที่ปลามีอยู่ต้นเก่าแก่เลยนะคะ หักมาชำแค่1หน่อแค่นั้นเอง แล้ว เวลาผ่านไปนะคะ ดูสิคะ เต็มกระถางแน่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ฟอร์มสวยเลย อย่างนี้หากระถางสวยๆไปวางซ้อนลงไป แล้วก็ วาง สลับวางโชว์ในบ้าน สลับวางตรงระเบียงได้เลยนะคะ เพชรน้ำหนึ่งเนี่ยนะคะ เขาจะมี ใบเขาจะเรียวนะคะ ใบเขาจะเป็นลักษณะเรียวนะคะ จะไม่เหมือนกับอัญมณีขาวนะ อัญมณีขาวใบเขาจะออกกว้าง ปุ้มๆกว่านะคะ แล้วก็พื้นที่สีขาวก็จะเยอะกว่าด้วยนะคะ ค่ะ เพชรน้ำหนึ่งหรืออโกนิมาหลายๆชนิดนะคะ เขา ไม่ชอบแดดจัดนะคะ ที่ลำไร วางใต้ชายคาที่ไม่โดนแดดส่องโดยตรง ที่ที่ได้รับแสงสว่างเพียงพอนะคะ แต่ไม่ใช่แดดนะ นึกออกเนาะ ค่ะ เขาก็จะงามใบก็จะสวยนะคะ แล้วก็ ใบก็จะไม่ไหม้แดดด้วยนะคะ แต่ของปลาเนี่ยยังมีโดนแดดบ้างนะคะ ปลายใบมีบางอันที่ ไหม้นิดๆหน่อยๆค่ะ แต่ก็นิดเดียวไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ของปลาเนี่ย ไปวางไว้ใต้ต้นมะม่วง ซึ่งความ มันอาจจะแฉะไปนะคะ เขาชอบความชื้นแต่เขาไม่ชอบแฉะนะคะ ดังนั้นถ้าแฉะไปเนี่ย ปลายใบอาจจะมีอาการเหลือง ซึ่งนี่เลย เห็นไหมเอ่ยเนี่ยค่ะ นี่นะคะ เนี่ย อันนี้คืออาการของ แฉะไปนะคะ ปลาก็ควรที่จะต้อง เปลี่ยนวัสดุปลูกได้แล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ทำค่ะ เอาไว้ก่อนเนาะ ไว้ มีเวลาค่อยวนมาทำค่ะ ค่ะ ก็นี่แหละค่ะ พามา ชมความสวยงามของ เพชรน้ำหนึ่งนะคะ ดู top form ค่ะ ดูฟอร์มบนนะคะ สวยมากเลย มองมุมบนนะคะ พามาแนะนำเผื่อว่าใครอาจจะมองข้ามไม้ อาจจะดูแบบ ธรรมดาในสายตาหลายๆคนนะเนาะแต่ว่าส่วนตัวเรานะ ธรรมดานี่แหละสวยค่ะ แต่ต่อไปนะคะมันชักจะเริ่มไม่ธรรมดาและราคาเพราะว่า กระแสเริ่มจะมาลางๆแล้วค่ะ พอเริ่มเห็นใน YouTube หลายๆท่านเริ่มนำมาพูดเยอะแล้วนะคะ ค่ะดังนั้นตอนที่ราคายังไม่แพงเนี่ยรีบหามาสะสมกันก่อนเลยนะคะ ค่ะปาก็มีแบ่งชำหน่อเอาไว้นะคะทั้งชำดินหน่อเล็กๆทั้งชำน้ำเอาไว้นะคะ มีทั้งสองแบบเลย ถ้าท่านใดสนใจมาขอแบ่งซื้ออะไรเงี้ยได้นะคะติดต่อมาที่แอดไลน์มาได้เลยค่ะเดี๋ยวจะ แปะ ไลน์ ID เอาไว้นะคะ นี่ดูหลังใบสิคะสวยมากเลย เราจะทำยังไงให้เห็นชัดๆดีนะ นี่ค่ะ นี่ เห็นปะ สวยมากเลยค่ะ แต่พวกไม้ใบลักษณะที่เป็นลายอย่างเงี้ยนะคะต้องให้ได้รับแสงสว่างที่เพียงพอนะคะอย่าแบบไปใต้ร่มมืดทึบอะไรอย่างเงี้ยใบเขาจะออกเขียวมากเกินไปค่ะ ค่ะเดี๋ยวพาไปดูที่ปลาชำทั้งชำน้ำและชำดินนะคะ ค่ะและนี่ก็คือที่ปลาชำน้ำเอาไว้นะคะคือหาต้นเล็กๆที่ชำดินไม่เจอนะคะก็ไม่เป็นไรเอาต้นที่ชำน้ำให้ดูนะคะนี่ก็ปลาง่ายนะคะแค่หักชำน้ำรอเวลาแป๊บเดียวรากก็ออกมาแล้วค่ะก็คือแบบไม่ได้รอหลายวันอะไรสักเท่าไหร่นะ
เป็นหักกิ่ง
ไม่กี่วันรากก็เริ่มมาแล้วตุ่มรากค่ะ แต่แค่นี้รากเปราะถ้าเกิดเราชำน้ำแล้วปล่อยให้รากยาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเวลาเราเอาลงปลูกอ่ะต้องเบาๆมือมากเลยนะเพราะรากเขาหักง่ายค่ะมันจะเปราะแล้วมันก็จะไปกระเทือนรากอีกรอบหนึ่งอะค่ะ ทางที่ดีก็คือใครมีเวลาก็ชำลงดินไปเลยค่ะรากงอกขึ้นมาก็เกาะดินเลยจะได้ไม่กระเทือนเนาะแต่ถ้าเกิดว่า ใครชอบแบบ โชว์รากสวยๆชำน้ำในขวดโหลแก้วใสๆนะคะแล้วก็วางในออฟฟิศโต๊ะทำงานหรือในบ้านห้องรับแขกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะสวยมากเลยนะนี่แหละค่ะ ส่วนใบล่างๆมันก็จะค่อยๆเหลืองแล้วก็ไอ้นี่ไปเองนะ ค่อยๆเหลืองแล้วก็เหี่ยวไปเลยนี่ก็เป็นเรื่องปกติค่ะใบล่างมันก็จะ เขาเรียกว่าเราจะเรียกผัดใบก็ได้นะคะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ พามารู้จักกับไม้ ให้ใบลายสวยงามนะคะตามธรรมชาติค่ะวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะว่าปลาจะพาไปดูต้นอะไรที่ปลาปลูกไว้ในบ้านอีกบ้างค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ